มาไม่สัมภาษณ์
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อย
เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยไหม อ่ะเอาเอาหลังเกมนิดนึงวันนี้วันนี้เป็นการชิงแชมป์
ครับผม
เฉพาะกาลของรุ่นไหน
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสองปอนด์
ครับผมไป
เป็นไงบ้างวันนี้เกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างมันบีบหัวใจยังไง
ก็อึดอัดนิดหน่อยครับ
อึดอัดเรื่องอะไร
ก็มัน มวยมันคล้ายๆทรงเดียวกันนะครับ
อ๋อมันทางเดียวกันมันก็เลยอึดอัดใช่ไหม
ครับทางเดียวกัน ใช่ครับ
เออไอจังหวะที่กรรมการตัดคะแนนตอนนั้นเรา
ใช่ครับ
เราเป็นไงบ้างเราเราเราคิดยังไง
ก็ เครียดอยู่ก็ต้องต้องออกรีบออกอาวุธครับ
<laughs> หลังจากที่ตัดไปใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
เกรงไหมเราเก่งไหม
ก็เก่งอยู่นิดหนึ่งครับก็
เราไปได้ยกไหนเอาเอาที่ว่าเราชนะวันนี้เอา
น่าจะไปยกสี่แล้วมั้ง
ไปยกสี่ได้อะไร
ก็น่าจะเดินเข้าต่อยหมัดแล้วก็เตะ
ไปยกสี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วยกห้ายกห้าเป็นไง
แล้วไป ยกห้าก็ไม่มีอะไรครับก็ออกหมัด
แล้วจังหวะที่โดน โดนต่อยโดนอะไร ตอนตกใจไหม
ไม่ไม่ครับ
ช่วงต้นต้นยกอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ไม่ตกใจเหรอ
ครับผม
อ๋อ คู่ชกเคยเจอกันมากี่ครั้งแล้ว
เป็นมาสองครั้งแล้วครับ
สองครั้งอันนี้ครั้งที่สองนะครั้งแรกครั้งแรกอันนี้ครั้งที่สามสองครั้งแรกเป็นไง
ครั้งที่สามครับครั้ง สองครั้งนั้นแพ้เขาครับ
แพ้กี่ครั้ง
สองครั้งครับ
เอ้า วันนี้ร่างตา
ใช่ครับ
โอ้นอนหลับยังตอนนี้
ก็โล่งแล้วครับ
<laughs> อาชีพเท่าไหร่
น่าจะหลายหมื่นครับ
หลายหมื่นบาทนะ
ครับ
โอ้โหพิกัดที่ชกดีที่สุดคือพิกัดนี้เลยใช่ไหม
ครับน่าจะพิกัดร้อยนี้พอดีครับ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสองลดลดกว่านี้ได้ไหม
ร้อยสิบเอ็ดน่าจะได้ครับ
ร้อยสิบเอ็ดน่าจะได้เอง ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสอง
ครับผม
อยากเจอใครตอนนี้
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
เอ่อถ้าเกิดคู่ต่อสู้เขาอยากจะอยากจะแก้มือ
แต่มือก็แล้วแต่
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อแต่ในใจมีไหมในใจมีไหมอยากจะเจอใครมีไหม มีไหมผ่านผ่านผ่านคู่ชกคนนี้แล้วอ่ะ
ยังไม่
มีไหม
แชมป์ตัวจริงไงนักนักกระดาษโอเคไหมนักไอ้นั่น
ก็
ร้อยสิบสอง
แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับผมไม่
อ๋อร้อยสิบสอง
ครับ
เขายังเขายังไม่เขายังเขายังไม่ได้ปลดใช่ไหมเขาเขายังไม่ได้สละใช่ไหมเพราะตอนนี้ขึ้นไปร้อยสิบห้า
เพชรบึงกาฬ
ไม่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 รับเนินรับเนิน
ไม่ได้เจอ
นาฬิกานี่เคยเห็นฟอร์มการชกเขาไหม
ก็ดูมีบ้างครับ
ญี่ปุ่นนะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็เขาก็เร็วครับเก่งครับเก่ง
เร็ว ถ้าเกิดชกกันเนี่ยเอาสมมติว่าได้ได้เจอกันเพราะเราไปแชมป์เฉพาะกาลใช่ไหม
ครับ
ถ้าเจอกันเป็นไงบ้างเราอยากเจอไหม
ก็น่าจะได้ครับถ้า
ได้ใช่ไหม
ครับผม
เขาเตะแบบ โอ้โห แบบซามูไรนะ เออแต่แต่เรา
เคยดูเคยเคยดูเขาบ้างครับ
เคยดูอยู่ใช่ไหมแต่ฝีมืออยู่ที่เรานะ
ครับ ครับผม
เออ มีโอกาสมีโอกาสอยากเจอใช่ไหม
ก็อยากเจออยู่ครับ
อ่ามีโอกาสอยากเจอนะ
ครับผม
อ่า เออ ที่ไหนก็ได้เนาะ เอาชัยชนะครั้งนี้เอานี่เข็มขัดแชมป์เนี่ยอยากจะมอบให้ใครบ้างเอาบอกได้เลยครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนคลับ
เออ
พ่อระบุญทุกคนนะครับ
เออ
วันนี้ก็ผมทำได้แล้วครับก็ขอบคุณพี่น้องอุบล เอฟ ซี ทุกคนครับก็ขอบคุณที่เชียร์ผมมาตลอดครับ
เออ เออเอาบอกเล่าได้ป่ะบอกเล่าได้ป่ะเอาบอกพี่น้องชาวอุบลเนี่ยเอา
ขอบคุณ
เออ
สว่าอุบลนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่
เออเออ เออ
สนับสนุนและก็เชียร์ผมมาตลอดครับขอบคุณครับวันนี้
อ่ะยินดีนะยินดีนะ